สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ ก็มีเจ้าตัว vios ปี 2007 นะครับ หรือว่าปี 2550 นั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับ เป็นรถผู้หญิงนะครับ เจ้าของธนาคารเจ้าของนะครับทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับ คันนี้นะครับท่านใดเข้าติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อมีแจ้งเตือนรถที่เข้าใหม่ๆนะครับ จะได้ทันนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมลงนะครับ ก็ได้รถมาส่วนมากจะลงขายใน YouTube อย่างเดียวนะครับ พามาชมคันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2550 ปี 2007 นะครับเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับ ให้ดูบอดี้นะครับ รถคันนี้นะครับ เคยขูดขีดนะครับ ลูกค้านะครับ น่าจะเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับ เก็บสีก็ค่อนข้างสวยนะครับ ได้เป็นตัว E นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อก ปรับกระจกมองข้างได้นะครับ แล้วก็พับกระจกมองข้างได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มาดูไมล์นะครับ ไมล์ก็อยู่ที่ 176,000 กิโลนะครับ ไมล์ไม่เยอะ ไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับ สวยงามครับ เบาะไม่เปื้อนไม่สกปรกนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับคันนี้นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นเบาะผ้าอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะสกปรกกันนะครับ แต่คันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ สีไม่เคยสาดเข้ามานะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆ ให้ดูเดิมๆนะครับ นี่ครับ ท่านใดหารถใช้งานนะครับ หน้าฝนนะครับ หรือว่าครอบครัวไว้รับส่งนักเรียนนะครับ เหมาะมากนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับ ให้ดูสติกเกอร์พวกนี้อยู่ครบครับน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตจะไม่มีขยับนะครับ ให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของนะครับ ประตูด้านหลังนะครับ วนไปทางนั้นนะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับสะอาดนะครับสะอาดสะอ้านเอกสารนะครับคันนี้เล่มพร้อมนะครับ เดี๋ยวให้ดูเล่มนะครับ นี่ครับ เล่มนะครับ รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนนะครับ กรุงเทพนะครับ จะให้ดูนะครับก็ นี่ครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถซื้อสดนะครับซื้อสดนะครับเจ้าของเดียวซื้อสดเลยนะครับรถจดทะเบียนปี 2550 นะครับเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับหน้าถัดไปไม่มีนะครับคือเจ้าของเดียวซื้อสดเลยนะครับ นี่ครับ ภาษีปัจจุบันอยู่แค่800นะครับ800กว่าบาท นะครับไม่เยอะ นะครับแล้วก็ รายการหน้า18ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับก็มีเพียงแค่นะครับคือรถนะครับ แค่ จดทะเบียนนะครับแค่นี้เลยนะครับให้ดูหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับเบาะหลังสวยงามนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับด้านหลัง นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ตัว E นะครับ นี่ครับไม่เคยเจาะติดแก๊สนะครับไม่ติดเครื่องเสียงนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับน็อตท้ายไม่ขยับนะครับซีลพวกนี้เดิม นะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ มาดูในห้องยางอะไหล่ครับนี่ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ ไม่เคยเจาะติดแก๊สแน่นอนไม่มีนะครับ ไม่เจาะติดแก๊สแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานทั่วไปเลยนะครับอันนี้ นะครับก็ดูแล้วนะครับแกน่าจะขี่แค่ขี่ไปทำงานบริษัทนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีบุบลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับแต่รถดูสวยงามนะครับฝั่งนี้เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับ ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นนะครับพอดีลืมถ่ายนิดหนึ่งนะครับ ให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดเจนนะครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับก็สะอาดสะอ้านนะครับภายในให้ดูนะครับภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับแต่เป็นไล่ได้ระบบเบรกเป็น ABS นะครับ ให้ดูเป็น ABS นะครับระบบเบรกจะเป็น ABS ระบบเบรกเป็น ABS มาดูฝั่งข้างคนขับนะครับเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ นี่ครับ ดูนะครับความเดิมของเขานะครับ นี่ book service ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็สีนะครับสีมาจากโรงงานก็ยังมีนะครับ ยังคงเดิมมากนะครับคันนี้ นะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้ถือว่าสวย นะครับถ้าจะติก็ติแค่เรื่องสีภายนอกนะครับที่เคยสาดมานะครับ นี่ครับ เพจนะครับก็จะบอกนะครับ เครื่องนะครับ เลขตัวถังนะครับแล้วก็ปีจดทะเบียนนะครับอยู่นี่นะครับ น็อตไม่มีขยับ ภาษีก็อยู่ที่65นะครับ ภาษี65นี่ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ที่นี้มาดูนะครับภายในห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมครับคานหน้าเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิมน็อตพวกนี้ไม่ขยับนะครับซุ้มเดิมนะครับ ซุ้มเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับน็อตนะครับไม่ขยับนะครับจะมีตัวนี้แกะทำสีสาดรอบคันนะครับแต่ซีลพวกนี้คือเดิมนะครับ เดิมๆครับโตโยต้าฝาแท้มอกอยู่ครบแอร์นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลย นะครับ เบ้าโช้คขวาซ้ายเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับแก้มเดิมๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนหนักไม่คว่ำแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับระบบเบรกนะครับ ปั๊ม ABS จะอยู่ด้านในนะครับสำหรับ vios กับ Yaris จะอยู่ด้านในนะครับแต่ถ้าเป็น Honda จะอยู่ หน้าขวาตรงนี้นะครับ นี่ครับดูสีเครื่องนะครับยังไม่ล้างนะครับจะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับซีลไม่รั่วไม่ซึมนะครับไม่เคยยกเครื่องแน่นอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาสตาร์ทนะครับที่นี้ นี่นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆเลย นะครับ ดูกำลังอัดนะครับร้อนแล้วนะครับเพราะว่าผมขี่มาก็ หลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลนะครับเครื่องจักรนะครับไปบิดบัญชีคันหนึ่งนะครับในเมืองเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูหม้อน้ำนะครับต้องเพราะว่าวิ่งค่อนข้างไกลนะครับ เดี๋ยวรอนะครับรอแอร์ทำงานนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นอันตรายนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นนะครับอย่าเปิดมันนะครับถ้าเราไม่เชี่ยวชาญจริงๆ นะครับลูกค้านะครับดีมากนะครับดูนะครับขนาดนะครับแบตนะครับยังใช้ของ Toyota เลยนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ นะครับรอปล่อยแรงอัดออกนิดนึงนะครับอย่าเปิดสุดนะครับถ้าเราจะดูพวกนี้นะครับอันตรายนะครับ นี่ครับดูน้ำนะ น้ำนิ่งๆนะครับไม่มีฟองอากาศไม่มีน้ำดันแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับใช้งานทางไกลสบายนะครับใช้งานยาวๆได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวรถมีปัญหากลางทางนะครับรถคันนี้ นะครับจบๆนะครับ ก็นะครับทีนี้เรามาดูภายในนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆดูกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูกระจกไฟฟ้า ฝั่งคนขับนะครับนี่ครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับฝั่งซ้ายนะครับ ด้านหลังนะครับ ปกตินะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้แอร์เย็นสบายนะครับเย็นปกตินะครับ กระจกมองข้างพับได้นะครับ ตัวนี้ นะครับพับได้นะครับ ออกปกติเข้าปกตินะครับ ทีนี้ปรับกระจกมองข้างนะครับ เข้านะครับ ออก บนล่างนะครับ ฝั่งซ้ายบ้างนะครับ เข้านะครับ ออกบน และล่างนะครับ ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับ ปุ่มนะครับบังคับกระจกฝั่งข้างคนขับไม่ให้ทำงานได้นะครับ ก็ ไม่ลงนะครับโอเคครับทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนเราต้องการนะครับ ให้กระจกฝั่งนั้นขึ้นนะครับก็กดขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็ สามารถ control ได้แล้วนะครับ นี่ครับไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ170,000นะครับรถปีประมาณนี้นะครับ ถือว่าดูแลรักษารถได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับอีกทีนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาลองขับนะครับ ก็ผมวิ่งมาเพิ่งชาร์จแบตนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ ก็เลยต้องชาร์จแบตนะครับ นี่ครับก็ใส่เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดานะครับ ก็ใส่ที่ D นะครับตำแหน่ง D นะครับ พวกเกจวัดนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไมล์นะครับ หรือว่าวัดรอบนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้หมดนะครับ rack พวงมาลัย power ดีนะครับ อัตราเร่งเบื้องต้นนะครับ ที่ขี่มานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เป็นปกติของเขานะครับเพราะรถไม่ติดแก๊สอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ รถเพิ่งวิ่งแค่170,000นะครับ เกียร์จะยังไม่มีผลกระทบสักเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าบางคันนะครับวิ่ง 3 0 0 0 0 4 0 0 0 0 เกียร์ยังดีปกตินะครับ ถ้ารถนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เป็น นะครับตามระยะนะครับคันนี้ก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็จะได้ค่อนข้างนะครับรถก็จะค่อนข้างนะครับ ใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ เนี่ยพื้นผิวถนนก็ขรุขระนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงโช้คเบ้าโช้คนะครับ ไม่มีนะครับ rack พวงมาลัยก็ปกตินะครับ ถนนค่อนข้างขรุขระนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราวิ่งออกถนนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาวิ่งทำความเร็วนะครับ ว่ารถทำความเร็วได้ปกติไหมนะครับ อัตราเร่งที่110 120 เป็นยังไงบ้างนะครับ ผิดปกติไหมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรานะครับรออีกนิดนึงนะครับ ก็จะเข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ นี่ครับท่านใดได้ไปคันนี้นะครับ คุ้มมากนะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับ ขอเปิดอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ ขอเปิดราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถผู้หญิงใช้เจ้าของเดียวซื้อสดเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็นได้ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ ให้ความปลอดภัยมานะครับ ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เบรกไม่ล็อกนะครับ ก็ คันนี้ครับท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมโทรนะครับที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 นะครับ ที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 ID Line ผมก็คือ 094 นะครับ 475 4441 นะครับ แล้วก็นะครับ ท่านใดอยากมาดูรถตัวจริงนะครับ ก็มาได้นะครับที่ตำบลท่าพระ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ นี่ครับ ภายในสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านอยู่นะครับเบาะนะครับ เครื่องเล่นก็ไม่ลอกไม่ล่อนนะครับ ก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ พี่แกเป็นพนักงานธนาคารนะครับ ใช้รถดูแลอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยสกปรกนะครับ ไม่ค่อยเลอะ ใช้งานค่อนข้างถูกกับ งานนะครับ ใช้งานค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ดูแลรักษาดีมาก นะครับ ยางดีครับคันนี้ยางดี นะครับ ช่วงล่างดีไม่ต้องทำอะไรครับเอาไปก็ไปใช้งานได้เลยนะครับมีลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ก็ สำหรับท่านใดอยากให้จัดส่งนะครับ ก็ส่งได้ 100 กิโลเมตรฟรีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช่นเดิมนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเออไม่ใช่เฟืองท้ายนะครับจำไปสับกับพวกกระบะนะครับ ตัวนี้ไม่มีเฟืองท้ายมีแค่น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์นะครับ ก็เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้แล้วก็ น้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องประมาณนี้นะครับ ก่อนเดินทางจะส่งนะครับ ก็มีมัดจำมา 10,000นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับส่วนที่เหลือเก็บเงินอยู่ที่ปลายทางก็คือไปถึงบ้านลูกค้านะครับ ส่วนท่านใดนะครับ สนใจอยากมาดูตัวจริงนะครับ โทรสอบถามกันก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่นะครับก็ไม่มีติดนัดคิวนะครับซ้ำซ้อนก็ เดี๋ยวผมจะให้เดินทางเลยนะครับ ก็มาไม่ต้องมัดจำนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ขอให้โทรคุยกันก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับ 169,000 บาทนะครับ vios ปี 2007 นะครับ หรือว่าปี 2550 นั่นเองนะครับ เป็นรถมือเดียว รถบ้านมือเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับ ลองดูความเร็วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่แค่ 100 นะครับ ลองกดคันเร่งนะครับกับความเร็ว นี่ครับ พอเรากดนะครับ คันเร่งก็เกียร์ก็จะทดลงมานิดนึงนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าไม่ทดนะครับ ถือว่าเกียร์มีปัญหานะครับนี่ก็120 103นะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ120 103นะครับ140นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับถนนลื่นนะครับ ก็ไม่กล้าจะทำความเร็วมากสักเท่าไหร่นะครับ อันตรายนะครับโดยเฉพาะฝนตกปล่อยๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับให้กับวัฒนาชัยเจริญบ้านด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ หรือญาติพี่น้องอยากได้รถดีๆนะครับ หรือว่าซื้อให้ลูกนะครับไปเรียนมหาลัยนะครับเหมาะมากนะครับ vios ปัญหาไม่เยอะนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ ซื้อนะครับก็ราคาไม่สูงมากโตโยต้ารถดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับ vios คันนี้ครับ ขอบคุณครับ